Click on Zombie Apocalypse.
ครับผมตอนนี้เราอยู่กับช่อง PYB Finland Channel นะครับผมวันนี้
เอาเสร็จละกิ่งหนึ่ง
เราพาคุณยายไปหาหมอนะครับผมยายทวดไปหาหมอ หาเกือบพ่อตียาย
เออ
สีหยัง
สีเขียวกิ่งเขียวเลย
นี่เด้
โอ้โห เออ
พาคุณยายทวดของแพรวพราวไปหาหมอ อาการ ไม่ค่อยดี
อาการ อาการไม่ค่อยดีอาการปวดแสบร้อน
ได้เงินถึงจะเศร้าไปยาย ยายบอกว่าได้เงินถึงจะเศร้า
ไม่อยากได้เงินจังสีเศร้าว่าสัน แม่นอยู่บ่
ขึ้นบนนี้ได้ยากมาก
ไปเยี่ยมอยู่บ่
เชิญนั่งดิคะ
จะเตี้ยนี่ไป
จ้า
เดี๋ยวเตี้ยเอาไปปัวดู
เออ
เนาะ
เอามาเอออันนี้จะเก็บให้เออ ได้ปะ
ได้
อ่า
นางใส่นางก็แทง
ประชาชนได้หรือยังคุณยาย
แล้ว
อย่าลืมนะ
เนี่ย
อันนี้เข้าเข้าไปอย่างนี้เหรอ
คุณยายปวดหน้าอก
เป็นอะไรนะแน่นหน้าอกบ่
จ้า
แน่นหน้าอกพี่น้องครับหมอเขาเลย เดี๋ยวไปขับกันวันนี้เป็นเป็นโซเฟอร์ให้คุณยาย ยารัดเข็มขัดหน่อย เข็มขัดได้ไหม เดี๋ยวมันจะห้องถ้าไม่รัดมันจะห้องดัง
เอาไป
เดี๋ยวไปหนึ่งจอก่อน
เอาไป
แป๊บนึงนะจ๊ะ
อ่ะ เอาไปเสียบไปหัวซอย
เพิ่งมาต้องใส่หนาดอกต้องใส่เนี่ย ได้ปะ ซื้อมาอย่างกันนั่นดูสิ ร้านไหม
อั่นคลินิกบ่
เธอมาจากเยือนบ้างมั้ง
คลินิกหมอพิเชษฐ์
หมอเสร็จ
เออเธอบอกฉันเด้อ เอาปลารุ่นมาตอนไหนปลารุ่นน่ะ
มาเราได้ทวนเหลามวงหน้า
โอ้
อันเขามองไปให้สารทุกคนยกอะไรปะนี่สั่น ให้ดึงขึ้นมัน ดึงถุงว่างาม ให้เจ้าหาหน่อยจะเนื้องามมัน เสียกันตัวสั่นมาขายของของงามหน่อยหน่อย มันมองามมันกินเต้าหรือฟ้าเราก็ดีนะ
อืม
พ่อใหญ่รับปากมา มาแบ่งกัน
ละจ้าพี่น้องเอ่อ
หมอก็บ่อยู่
คลินิกปิด
คุณหมอปิด
<laughs> โอ้ยคลินิกปิดว่าสั้น ข่อยก็บ่รู้เรื่องนั่นนี่ว่าข่อยบ่เคยมาเนาะ คลินิกปิดจ้า
ลืมพากันเช็กมื้อ มื้อนี้วันอาทิตย์
นุสีมาหนาร้านไอ้ร้านหนาร้านขี้ยังมาเอามื้อนี้อาทิตย์ได้ย้ายว่าซั่นเอา คลินิกปิดพี่น้อง
คลิคลินิกคลินิกก็นี่
สมหวังไอ้อยู่แล้ว
อยู่เรื่องเก่านี่ปิดอยู่บ่ข้างนอกนะ
หมอนุจรินทร์บ่ค่ะเปิดอยู่ดอกหนูว่าเพราะว่า
เออ อันปิดแล้วกลับขึ้นไป
เพราะว่าเลาหยุดจากโรงบาลนะค่ะ
ไปไปเบิ่งบ่นี่ ขึ้นบ่นี่
บ่ตรงไป คัน คันอยู่เรืองเก่าน่ะ ตรงไป
บ่คือสิไปหาหมอนลงสามโต เดือน
หมอณรงค์ก็เปิดอยู่แล้วค่ะหมอณรงค์
ไปบ่คัน
ไปก็ได้ ไป
ไปยูเทิร์นก่อน
ม่วนคือรถนี่
หมอนรงค์ที่ชัยรงค์บ่
หมอ ใช่นะลงหมอนั่นลง
ปีเบิร์ดได้ร้านพวกอันโทรศัพท์มันกับปีเบิร์ดได้
เพราะว่ามื้อนี้วันนั้นอาทิตย์แม่น
ฤดูการแพทย์ เลยแก้วเป็นน้ำมัน ซื้อหมูสองโลไม่ให้หมูแดดเดียว
เออบ่ได้กินทอดมื้อเดียวเลยนี่โทรบอกแม่ต้อยทอดไปถ่ายเนี่ย
แม่ต้อยเลาสิบ่อยู่เดะ
เราไปใส่มือนี่
มื้อนี้เลาไปเฮ็ดบุญกับอั่น
ถ้าใส่แล้วคือบ่บอกเนาะ
อือ เพิ่นเพิ่นสิไปมุกค่ะ
ไม่ต้อยน่ะ
แม่น
แต่ก็น่าจะบอกล่วงหน้าเลย
บ่เลาสิบอกท่าอั่นลูกสาวมาฮอดแหม
อืม
สิฮอดหว่างบ่ายหว่างเที่ยงนี่ล่ะ
แม่ว่าจะได้มือเศร้าแม่ว่าทอดนั่นเอาหมูแดดเดียว
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวออกซ้าย
เอาหมูแดดเดียวมาทอดไปทานให้กินเด้อสั่นเลยเพิ่นมาเฮ็ดแบบแซ่บโลดสั่น
อยู่ข้างร้านนั่นก๋วยจั๊บเราอั่นไปกินนะ
อืม เข้าเท่าโกะหนุ่มสุดหล่อ ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวยายจับอันนี้ก่อน
มันก็เอาไปแซ่ใส่นั่น
จะฟังแล้วไม่ถือ
อ่า กำลังลงรถ
ไปได้จ้า หมออยู่ปะ
โอ้ คุยกันเอง หลาย
คุณหมออยากถ่ายรูปน้ำ คนรอเนาะ
หมอหลาย
อืม
ลูกหมอ
อุ้ยหมอมันมีหมอฟันแอนได้ยัย
ว่า ว่ามันนี้โอ้แล้วมีหลายคน ไปยังไง
ออกมันนี่เป็นเป็ดกดระยอนบ่เนาะกี่ละนอน
จักจักมืออื่นว่าไง ให้ไปกินมุงบ่ดีว่าไงลูก
อึ๊บ ไปบ่อึ๊บ
ได้เออ
กินยาได้เที่ยงนี้เลยเขาบอก
เออ
นี่พูดให้แบบพูดให้ฟังไม่มียาอะไรบ้าง
มันนั่นจังคุยกันกินยานั่น
ยาลายอยู่มิตรยาลดกรดกับอัน ยาลดปวด
ยากระเพาะ
ยาคลายกล้ามเนื้อครับพี่ ยาเป็นกระเพาะได้เนี่ยเนาะอันบอกหรือมันมันด้วยคนละแบบ
เออแล้วยายกินกระเพาะ
หาเข็มขัดได้ไหม
ยายเป็นกระเพาะอายุ แต่ว่าเราสอนอะไรไม่รู้จักสิว่า
ยาคือบอกว่าเมื่อยเนี่ยจะบ้าบอกปะล่ะ
อืมบ่แม่
ผมเมื่อย ออกร้อนหน้าอก
ห่อนนะอกถ้าหมอเสร็จ มันจักอยู่
เอาแขนแขน
หมอนี่สอง แล้วแล้วสั่งคลินิกว่าไง จะเคยได้ส่องเนาะ
สามช่อง
อืม
มันมีมันมีมันมีอันเฮ็ดฟันน้ำอ่านน้ำด้วย ทำฟันด้วย
เดี๋ยวเห็นก็จะว่า PYB Finland
อืม
อืมจ้ะ เห็นบ่นี่ไปหอนเฮียนแม่มันดิเนาะโค้งลงนี่เนาะ
เมียน
ไปอยู่บ่ตลาดพลีเขาอยู่บ่
มีหนังสืออยู่บ่ ยายซื้อยังบ่เอาไปซื้อ
เอาคันสิซื้อซื้อแต่บ่เขียบตัวน้อยใหญ่น้อยน้อยบ่เอา
เออแล้วแล้วไปซื้อข้าวเดือด
อีแม่มันกินอยู่นะ แม่มาสิซื้ออันสั่งอีอูแล้วสองโล
ซื้อตลาดใหญ่หรือตลาดน้อยปุ่น ตลาดนี้บ่
ตลาดพู้นแหล้วผลไม้หลาย
ตลาดนี้ไม่เห็นบ่
แม่นตลาดอั่นเรื่องเก่า
กินลบซ้อยบ่
ตอนนี้บ่
อืม ซื้อไปกินอยู่เฮือนแหม่
เออแม่สั่งอีอุแล้วแต่ว่าถ้ามาเดี๋ยวสิไปซื้อบ่ดีบ่เนี่ยแม่สั่งอีอุว่ามื้อแลงถ้ามาซื้อบ่เขียบน้อยใหญ่มาให้สองโลเด้อ
ไม่ยังหรอข้างใน
ลูกหลาน
วายอาปากเธอ เปิดไฟไหม
ลูกหลานเอ้ย ไอ้หนูเอ้ย เฮ้ย
น้องนาริตะจังคุกิมิยะอุ้ยเนี่ย
นอนรอคุณพ่อมาเปลี่ยนกะ
ที่เปลี่ยนกาแหงล่ะ
กินข้าวแล้วบ่กินข้าวแล้วบ่
ที่ไปใส่ ว่าอะไรกินเขาอยู่
อ๋อจะทอดหมูให้เขาหน่อย
บอสซื้อก๋วยเตี๋ยวมาอยู่
บอกก๋วยเตี๋ยวอะไรมันบอก อีตายเลย
เพิ่งตื่นมาล่ะ
หืม
เดี๋ยวไปล้างมือก่อนไปนึง
เออคือ
ตื่นนอนแล้ว
คือแต่รู้ตัวแท้สู
ตื่นนานแล้วนอนหู้หูมันนี่ นอนดินแนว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 อยู่นี่
หูแล้วเนาะอีหล่ะ หนูบ่ได้อยากให้จักเทื่อได้น้อยล่ะเนาะ เมื่อนั้นก็เป็นคนกลัวอืดท้องกัน เฮ้ยหนูไง สู้ผ่าโคกลูกก็ได้ขาเหี่ยว
นอนดิ้นแนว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 
ตองแนงตองแนง
คนออกหน้าคนบ่ออกขา
ไม่อยากจะเปิดปะ
สาวอันใหญ่ออกหน้าบวมเอาหน้า ข้างเป็นเหนียง
ไปหาหมอหมอให้ยาลดกรด
คนหลอกก่อนแล้วยายกด ทำไม หมอก็ได้
หมอให้ยาลดกรดมากับยากระเพาะอาหาร แล้วหลุดนะ
คือบ่บอกสิไปซื้อมาให้
แม่ยาคลายกล้ามเนื้อก็ได้อยู่ กับยาอะไรหลายอย่างอยู่ หลายยาอยู่
หลายอย่างทางหามันมันมันยา เอา ลูกผู้ใดสันซูนี่บางทีเราเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นสิขวมเอง
ลูกพยาบาลฟินแลนด์สุดรอ
เออสิขวมเองไม่ได้สู ไม่น่าจะขวมเองไม่ค่ะเนาะ
หูค่ะเลย
อืม
นอนเฉย
สิห่ออยู่
พูดตอนไหน
อืมแม่ยังบ่
เอาหลบ
มันสิห่ออยู่
หมุนดิหมุนหมุนสิครับ
มันอืดท้องมันสิได้หมุน
มันหันหัวทางไม่ถูกทางอืม ต้องแนงต้องแนงออกกำลังกายต้องแนงต้องแนง มันถีบได้ด้วยมัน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 ที่สังเกตว่ามันจะถีบจักรยาน
เออ มันแห้งเลย
กูน่ะมันลอยขาเองความเลย
เกิดเบอร์สิ
หุ่นยกขึ้นฮอดพี่
คือฮัดเนียนแท้เนียนบ่เนี่ย
แหม
เต็มไปมันเปิดเต็มไป
เรียนแล้ว
เกิดเบอร์
เปลี่ยนแล้วเหรอต้องแนงต้องแนงอ่ะยิ้มหวานนะเดี๋ยวยิ้มหวานแต่โนซี่อะไรโนซี่อยู่ไหนน่ะ เห็นยังมากคือโนซี่เด้อ
คือหยัง
เด็กสองโลกลัวนี่ดิ
เด็กสองโลกกวนเนี่ยน่ากลัวอยู่เด้อ
สองละสอง
พวกสองโลกกวนเนี่ยบรอดทุกคน big size เบิร์ด <laughs> big size หมดเลยค่ะใช่ไหมลูก หืม ตองแนงตองแนง
นุ่งเสียเงินใส่สูงขยาวนี่ไปตะบึงเอาสาวไว้ไว้เอิน อันเอาแต่เมื่อว่าแต่ตีน
ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาจะกินก๋วยเตี๋ยวได้บัดนี้กับลวกจิ้มซื้อลวกจิ้มปลามาอยู่บ้านถ้าอยากกิน
ป่าอหย่างล่ะ
ปลาเอียงกับกินเถิด
ไม่ให้กิน
ปลานี่ปลาปลานิ่นกินได้อยู่ ปลาทู
เฮ้ย กินปลาทูปลา
คุณหมอให้กินแล้วโทรไปหาคุณหมอแล้วเมื่อคืนนี้คุณหมอว่า
กระซัง
กินได้หมดเลยครับไม่มีคารัมคุณหมอการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์คุณหมอ
เออ
รักษามาแล้วกว่าพันชีวิตคุณหมอบอกไม่มีคารัมคุณหมอบอก
ไม่เชื่อ
<laughs> โอ้ยมาเสืออีกแล้ว คุณหมอก็เลยหัวคุณหมออันเนี้ยคุณหมอแมน
เชื่อจังไหนกองหลับเนี่ย
ส่งคำมามาฮ่าฮ่าฮ่าท่านบอกคุณยายเลยจ้ากินได้หมดเลยจ้าว่าท่าน
เออ
ฉันไปร้านสเต็กแพ้ผ้าไปบอกเขาอันเขาจะเอาอันกระลำอันดำมามาให้บอกบอกเขาไปเปลี่ยนมา คืออย่างนั้นเนาะว่าโทรไปหาคุณหมอส่งข้อความไปหาคุณหมอคุณหมอครับแค่ว่ากินกุ้งใช่ไหมฉันดอกกินเลยจ้าไม่มีคารัมจ้าคุณหมอบอกแต่ว่าอย่าอย่ากินสิ่งที่กินไม่ได้คืออาหารดิบอาหารไม่สุกอาหาร
เออไม่ใช่
นั่นจ้ะ
สกปรกอะไรกินไม่ได้แน่นอนกินได้หมด สิหน้าคุณหมอมาเนาะ
ใส่ไม่เชื่อ
อืม
ไม่เชื่อ
ปัญหาพอจิรักขาคนหมดนะพี่น้อง
น่า
โอ
น่าถ้าน่าถ้าเป็นพื้นมาเช่าพาไปหาหมอได้นี่เด้อ
้ ยลูกหลานเอ้ยเนี่ยจังเราให้ฟังอยู่
อาจารย์เนี่ยฮะ
ขนาดถ้าน่าเช่าเป็นพื้นจะพาไปหาหมอได้นี่
เอาอัน อืมเออ
อัน
อะตังเน่งตังเน่งตังเน่ง
คือลดลงบ่ล่ะ
ตังเน่ง
ไป
คือลดลงบ่พื้น
ตังเน่ง
ไปอยู่น้ำหมอนั่น
เออลดลงจังหน่อยอยู่
เขาให้กินเบิด
เบิ่งเฮ้อ
ปลาทูเขาก็ให้กิน
ตาเอ ตาเอ
ไข่เป็ดเขาก็ให้กิน
ตาเอ
เพราะอยู่บ้านเขากินแผลแตกที่จังไรดีเอา
อืม
กินคืออยู่โรงพยาบาลนี่ไม่ทุ่มนี่บ้านสร้างนี่ละโลด
อืมโอ้ยกุยดีจังเลย กุยนมว้ายกุยนม
กุยจนหึนภาษาเกาหลีกุยจนหึน
กุยนมกุยนม
กุยจนหึน
โอ้ยบ่คุยกันเลยเนาะเอียดูเลย
อ่ะ
เอียเอีย
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลพี่น้องป้องไปโอ้ยหมักงอกข้อไปไปแต่ตกให้ เอานอนลงลูกนอนลงเอาเสื้อออกอันพานให้ดีนะ สิกินเขาได้ป่ะนี่ อืม
กินข้าวกระทั่งกินทั้งเลี้ยงลูกเลย
อันเพิ่นว่าสิอันเพิ่นว่าอัน ให้แม่ต้อยอัน ทอดเนื้ออันให้
โอเคพี่น้องเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อสวัสดีจ้า
Zombie Apocalypse.